ขอคารวะผองญาชาวเมืองแสน ที่มาจากใกล้ไกลทั่วดินแดน ชาวเมืองแสนต่างภูมิใจที่ท่านมา ท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ขอดำรงคงไว้ร่วมรักษา ประเพณีดีงามสืบต่อมา ทุกชีวาสุขเกษมเปรมปรีเถิด หางเครื่องบ่หลายครับ
สวยงามมากนะครับ
30,000 บาท 30,000 บาท
สวยงามนะครับเป็นสวยงามมากเลยเข้ากับบรรยากาศนะครับ
บอตบมือแน่บอบอตบมือแน่บอ
ขอสวดๆนะครับขอบคุณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อย
โอ้ โอ้ โอ้
เบิ่งแน่บอกไฟ10
โอ้
ล้านบอกไฟ10 ล้าน
โอ้
พี่น้องนะครับ
10 ล้านนะครับ10 ล้าน
ขึ้นปั๊บเราไฟหน่อย
หายได้นี่หายได้นี่
มือเศร้า เห็นเราบ้างหนึ่ง คือบ่เห็น บ้างนี่น่าจะอาจารย์เดียวกัน
เอาในเด้อกะทิเอาให้เห็นเด้อ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมผมหอมคุณนายครับ
พูด พวนตวดตวดลงพุ่น
ตรวจจังหวะนี้ครั
พูน
บพี่น้องครับ
บังไฟยังก็ขึ้นค่าขึ้นแน่
ครับพวนตวดตวดอยู่พุ่น
โอ้
โอ้
นั่นล่ะ บอกไฟ10 ล้านนี่มัน เบิ่ง
พุ่นละพุ่นละไปทั้งพุ่นละ ทั้งหน้ากระบาดพุ่นละ พุ่นละพุ่นละแถวแถวพุ่นเด้อตรงน้องแหวตรงน้องแหว พี่น้องอยู่ทั้งพุ่น นะครับพี่น้องบ้านทรงเด้อบ้านทรง พี่น้องบ้านทรงบ้านกุดแค้น บ้าง
ดีฐานจุดที่5หมายเลข3ของคุณ นิพาพรครับจากค่ายเทพนม280วินาที นะครับ
ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่5 แจ้งข้อมูลครับ
ขอ อนุญาต number 9ครับท่านอาจารย์
number 9ของคุณพ่อเฉลียวบุญยฤทธิ์ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ความพร้อมมาที่ฐานที่5เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่5ของคุณพ่อเฉลียวบุญยฤทธิ์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท เทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป โก้ เทพพนม